วันออกพรรษาบ้านแม่ปรางทำอะไรกันบ้างไปดูกันค่ะหนึ่งวันก่อนออกพรรษานะคะ เราก็จะมีการห่อข้าวต้มมัดกันค่ะคุณยายจะเตรียมวัตถุดิบล่วงหน้าหนึ่งวันเลยค่ะแล้วก็ห่อกันแต่เช้ามืดเลยค่ะต้มข้าวต้มต้มเตาฟืนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่งั้นเปลืองแก๊สแย่เลยนะคะข้าวต้มจะสุกนะคะ
กว่า
ก็ประมาณบ่ายๆเลยค่ะข้าวต้มมัดสุกแล้วนะคะ
ค่ะ
คุณยายก็จะแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนค่ะ อันไหนเอาไว้กินที่บ้าน อันไหนเอาไว้ไปวัดอันไหนเอาไปให้ญาติธรรมของคุณยายนะคะข้าวต้มมัดนี่นะคะ คุณยายได้กล้วยมาจากยายคูณค่ะคุณยายก็เลยแบ่งข้าวต้มมัดนี่นะคะมาให้ยายคูณกับยายลาค่ะ
ยายกิ๊กให้เอาข้าวต้มมาให้
ขอบคุณเลยคุณยายโกยถึงรางวัลที่หนึ่งนะจ้า
เอาเร็วเนี่ยให้ยายคุณนะวันนี้ เอาข้าวต้มมาให้
แข็งแรงนะคะ
สาธุ
แข็งแรง เป็นกีฬากันในที่หนึ่งกันลูกเด้อ
ครับขอบคุณครับสาธุเออ
มาถึงวันออกพรรษากันค่ะ
Get up, baby. ภาษา Get up, honey. Come on, get up. Now, baby, go temple, honey. Get up.
แม่ปรางตื่นตีสี่ครึ่งนะคะทุกคนของที่เตรียมไปใส่บาตรวันนี้นะคะ จะเป็นอาหารแล้วก็ดอกไม้แล้วก็ธูปเทียนนะคะ ไปสำหรับจังหันเช้าค่ะ แล้วก็จะมีข้าวสารอาหารแห้งนะคะ ซึ่งคนนี้คุณยายเตรียมให้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะเช้าๆอย่างนี้ก็กินกาแฟกับข้าวต้มมัดไปเลยค่ะทุกคนรองท้องไปก่อนนะคะ ส่วนทีโบก็ถือขนมเข้ามากินบนรถเลยค่ะ เพราะว่าเช้าๆอย่างนี้ค่ะ ตื่นขึ้นมาก็หิวค่ะต้องรีบกินเลยนะคะ
Yummy ที่เบอร์ Yummy. Morning Raphael.
มาถึงวัดบ้านแม่ปรางแล้วค่ะทุกคนเด็กๆก็เอาของลงรถนะคะ ถือเข้าไปในศาลาการประเรียนวัดเลยค่ะ
พาผู้บ่าวมาตักบาตรเทโว
วันนี้คุณยายมาจำศีลตอนตีสามนะคะ ส่วนแม่ปรางมาวัดตอนหกโมงเช้าค่ะ พร้อมเด็กๆค่ะ
ค่ะ นั่นแหละลูกใส่ไว้ ใส่ไว้ใส่ตะกร้าไว้
คุณยายมาเข้าศีลนะคะ พาเด็กๆมารับพรจากคุณยายแล้วก็ญาติธรรมของคุณยายค่ะ จากนั้นแม่ปรางก็มาถวายดอกไม้ที่ด้านนอกนะคะ ตรงนี้จะเป็นลานที่เขาเอาไว้ถวายข้าวสารอาหารแห้งนะคะ เราก็จะสวดมนต์นั่งสวดมนต์กันข้างนอกตรงนี้เลยค่ะ ตอนนี้กำลังรอสวดมนต์นะคะ ท่านอดีตนายกอบตนะคะกำลังเล่าประวัติของการตักบาตรเทโวให้กับทุกคนฟังค่ะ เป็นความรู้นะคะ
แม่เราไปบังเกิดอยู่ในสั้นสวรรค์สั้นดาวดึงส์
เด็กๆก็สวดมนต์ไหว้พระนะคะ ตั้งใจมั่งไม่ตั้งใจมั่งอย่างน้อยก็ขอให้ได้มีส่วนร่วมบ้างก็ยังดีนะคะ ค่อยๆให้ลูกๆซึมซับไปนะตอนนี้ทุกคนกำลังรอให้พระท่านมาบิณฑบาตนะคะ ท่านก็จะเดินมาจากฝั่งกันโน้นค่ะ กว่าจะมาถึงเรานะคะ บาตรแรกจะเป็นบาตรปัจจัยนะคะ ก็คือใส่ปัจจัยแล้วไม่ก็ดอกไม้ใส่ลงไปนะคะ ท่านที่ถือบาตรก็คือท่านเจ้าอาวาสค่ะ ต่อไปก็จะเป็นข้าวสารอาหารแห้งค่ะ เด็กก็จะใส่จนกว่าจะครบทั้งห้าองค์นะคะ วัดนี้จะมีอยู่ห้าองค์ค่ะ เสร็จแล้วใหญ่ก็จะเอาข้าวสารอาหารแห้งนะคะ ไปไว้ที่รวมๆกันที่ศาลานะคะ ก็จะมีฝ่ายคัดแยกนะคะ ว่าอันนี้ข้าวสารนะ อันนี้พริกนะ อันนี้เครื่องปรุงนะ อันนี้ขนมนะ อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ค่อยเอามารวมถุงอีกทีหนึ่งเพื่อจะเอามาให้กับญาติโยมเนี่ยได้บูชาต่อไปนะคะ ซึ่งก็รายได้เนี่ยก็จะเก็บเข้าวัดนะคะ วันนี้แม่ปรางกับครอบครัวนะคะ มาทำบุญก็ขอแบ่งบุญให้กับ เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะที่คอยติดตามกันมาจากผู้ติดตามศูนย์จนถึงนี้มีหลายพันคนในทุกๆช่องทางเลยค่ะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขอให้รักแม่ปรางรักเด็กๆแบบนี้ไปนานๆนะคะด้วยกุศลผลบุญนี้นะคะ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ มีสุขภาพแข็งแรงทำกิจการใดๆก็ขอให้ประสบผลสำเร็จมั่งคั่งในทุกๆช่องทางเลยค่ะ อันนี้ราฟาเอลเข้าแถวบูชาขนมนะคะห่อละยี่สิบบาทค่ะ ได้ขนมแล้วก็ขออนุญาตกลับไปกินขนมที่บ้านกันนะคะทุกคน